ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ มาแล้วหลานรักของทุกคน
วันนี้วันอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวบอก เอฟ ซี ก่อนบอก เอฟ ซี ก่อนวันนี้วันอะไรคะ ไม่ใช่วันเสาร์
เหมือนเจ้า
วันศุกร์ค่ะ อ่าวันศุกร์เขาจะใส่ชุดอ่าอะไรนะ
สีม่วง
อ่าเสื้อเป็นลายผ้าไทยเนี่ยนะครับ
เออ
อ่าคือวันจันทร์วันอังคาร พุธ ก็จะแต่งชุดธรรมดา วันพฤหัสชุดพละ แล้วก็วันศุกร์จะเป็นชุดลายไทยนะคุณผู้ชมนะครับ อืมสวยเชียว กินข้าวกับอะไรดีคะ
เค้กอยู่ไหน
หื
เค้ก
เค้ก
อ๋อ กินเค้กบ่ โอ้ กินเค้ก
ไหนไหน
โอ้โห เค้กหนูค่ะ
วันนี้ต้องไปโรงเรียนถูกไหมคะ
ไหนดูเค้กหน่อย
โอเคค่ะไป
อ๋อ กินเค้กหน่อย
กินเค้กเสร็จก็ไปโรงเรียนเนาะ
อืม
ตอนเย็นไปไหนตอนเย็น
เออ
ให้ลุงไปรับไหมตอนเย็น แล้วไปไหนต่อ
ไปเซเว่น
ไปเซเว่น
โอ้โห รับปากแล้วนะเสือนะ
ซื้อเซเว่นจนแทบจะเป็น
เซเว่น
หุ้นส่วนแล้ว เข้าเซเว่นบ่อยเหลือเกินจะเป็นหุ้นส่วนเซเว่นแล้วเนี่ย
สร้างไปเลยปะ สร้างจำปาดงเลยเซเว่นไป เออ
<laughs> ไปดูอะไรนะไปดูเค้กเหรอ กินจะกินหรือจะดูเฉยๆ
กินเค้กบ่ลูก
โอ้ไม่ได้ไม่ได้กุญแจไม่มี
อ่ะปะ เอากุญแจล็อกลูก กุญแจบ่มี
<laughs> ลุงล็อกตู้
เจนเซลู
ฮะ
เซลู
เอา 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 เอา
เดี๋ยวลองผ้าเอาผ้าไว้ก่อน
อ่ะไปไปไปดูดิ ไปดูดิ ไปดูดิตู้ตู้น่ะ
อ่าไปดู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 
ไปดูดิ ตู้น่ะ เปิดได้ไหมอ่ะดูดิ
ไปดูเฉยๆไปดูเฉย
ลูก
อ่ะ ดูดิ
ๆอ่าแต่เอาออกไม่ได้นะ
อ๋อ จะเขียนรูป จะเขียนรูป
อ๋อจะเขียนรูป
โอ้ เขาชอบเล่นเขาชอบเล่นไอตู้เย็น
เฮ้ย
กอเอ้ยกอไก่
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมินมิน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวป้า มิน มินนี่ นี่ เดี๋ยว มินน้อย นี่ มินน้อย นี่หัวใจ หัวใจ หัวใจป้าแอนนี่ หัวใจป้าแอน
อยากให้หัวใจอ่ะ
นี่มินน้อยทำนี้ลูกทำนี้หนึ่งยึกยัก นี่
ตอนเช้า
อ่ะหัวใจให้มินน้อยเลย
ลูกเดียวก็พอ
เออ ไหนป้าแอน นี่ทำนี้ลูก นิ้ว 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 นี่ เอ๊ะ
หัวใจใคร
หันหันหันไปกล้อง หันไปกล้องกระโดดเอ๊ะ
ได้อะไรคะ เฮ้ยได้รูปหัวใจ โอ้โห
โอ้
จะมาเหรอคะ
โอ้โห หัวใจสวยมาก หัวใจสวยมากเลยค่ะ
ถ่ายคลิปอยู่
โอ้
ถ่ายคลิปอยู่ ไป
อ้าวเฮ้ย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 ไม่ปลอดภัยแล้วกับป้าไทยบ้านเนี่ยไม่ปลอดภัยแล้ว
อย่า
เออถึงก็ถึงกับกระจายกันเลยทีเดียวฮะ อ่ะจะไปไหนลูกจะไปไหน
จะกินข้าวเหนียวแล้วกินข้าวสวย
ไปไหนลูก
เฮ้ กินข้าวอะไรคะกินข้าวสวยแล้วกินข้าวเหนียว
โอ้โหดู วันนี้ชุดสวยมากเลยนะ
วันนี้ใครป้อนข้าว
<coughs> ไหนไหนดูซิในในกระเป๋ามีอะไรไหนไม่ให้ป้าแอนดูซิ
ให้แม่ป้อนเลยนะคะ
ในในกระเป๋ามีอะไรให้ป้าแอนดู โอ้แล้วมีอะไรอีกคะมีอะไรอีกไหนดูซิดูซิ
ข้าเจ้า โอ้มีขนมด้วย
โอ้โห มีนมเยอะเลย โอ้มีนมเยอะเลยนะคะแอดมินก็ชอบกินนมแบบนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ
ตัน
นม
มาเร็วมากินข้าวเลย
ตะนตันตะน
อยากกินขนมเดี๋ยวขนมหมด
เดี๋ยวเดี๋ยว
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่หูติบข้าวเฮาอยู่พุ่น
ไหนมาใส่แล้วไปแบ่งเพื่อนเอาไปแบ่งเพื่อนที่โรงเรียนนะลูกอ่ะ
ของเราอยู่พุ่น
นี่ไงข้าวไม่
นมใหญ่
อ่ะอ่ะ
ดาเนี่ย
ใส่ได้สองมือ
ใส่แล้วลูกอ่ะใส่ไว้ใส่ไว้เก่งมากเออไปแบ่งเพื่อนที่โรงเรียนกินเนาะ
ไปวัดมาแล้วเนี่ย
โอ้
<laughs> มากินข้าวแล้ว
อ่าอ่า
แล้วแม่ป้อนแล้วลูกไปไป
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาแม่แปะแปะแปะไม่เอาลูกไม่เอา
ไปแม่ป้อนแล้วลูกไป
แกออกมาเลย
มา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 แม่ป้อนเร็วเร็ว
ไม่ต้องเข้าฟิล์ม
มาเร็วมาเร็วใครบอกหิวข้าวนี่รถมาแล้วนะไม่ได้กินนะ
เออนั่น
ไปไปไป
เร็ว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 รถมาเดี๋ยวรถมาเร็ว
ไปโรงเรียนเลยนะ มาเร็ว
เดี๋ยวลูกคนเก่งคนเก่งของป้าแอนนะลูกนะ
เดี๋ยวรถมาจะไม่ทันลูกเร็ว
อะไรยัง
แม่ก่อน
ไม่
ไม่ได้กินเลย
ยังไม่ได้กิน
ยัง
จิ้ม
เลย
ไม่ทันได้กินเลยอิ่มซะแล้ว
จิ้มเข้าไปตรงกลางเลยอ่ะเนี่ย
เออ
หนู
จิ้มตรงกลาง
ถ้าหนูไม่กินหนูหนูจะไม่ได้ไปเซเว่นกับลุงเสือนะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปถอยรถออกมาก่อนแป๊บนึงเด้อดูดูให้หน่อยเด้อ
จะไม่ได้ขี่รถนะเร็วๆรถมาแล้วกินข้าวแล้วก็กินคำนึง
อืม
สองคำก็ได้อ่ะสองคำ
อ่าสองคำก็ได้ลูก
สองคำเดี๋ยวลุงเสือพา
อ่า
เดี๋ยวเร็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 วเดี๋ยว
ไปเร็วๆมาแล้ว
ไปไป
ลุง
มา
ไปขึ้น
เสือพา
มามามา
รถเก๋งเลยขึ้นรถเก๋งสีขาว
ไปนะ
มากินมากินมามาสองคำสองคำมา
เลยเร็วๆเลย
เร็ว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 เดี๋ยวจะขึ้นรถ
สองคำแล้วลองท้องก่อนลูก
สองคำโอเคไหมคะ
แม่แอนไปเตรียมรถมาแล้ว
อ่าให้ลุงเสือป้อน
อะไรนะ
อ่ะป้อนลุงเสือเอ้ย
มาทางเลย อยากเดินตัดกล้องทันนะ
อืม
ทันนะ
แม่ป้อนไม่ได้เหรอ
โอ้
เนี่ยมีตัวเลือก
ให้ลุงเสือป้อน
สวัสดีค่ะป้านาง
ให้แม่ดากินด้วยไหม
ขอบคุณนะค
เอาตรงไหนคะ
แม่ดาก็หิวเหมือนกันนะ
ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะคุณ
โอ้ยมันเค็ม
ไม่ต้องจิ้มไม่ต้องจิ้มเดี๋ยวลุงทำให้
คุณลูกข้าวเหนียวนะคะสวัสดีค่ะคุณลูกข้าวเหนียวนะคะคุณภาษาอังกฤษนะคะ
ให้แม่ดากินแหนแม่ดาก็หิวเหมือนกันนะ
ให้เวลากินด้วยไหม
อันนี้นะคะ
ให้เวลากินด้วยไหม
อ่าแล้วนะคะคุณวาวา
ไม่จิ้มไม่จิ้มไม่จิ้มเลอะมือเดี๋ยวมือเหม็น
นะคะ รถสามล้อก็มาแล้วนะคะคุณสุภารัตน์นะคะสุภารัตน์
อ่ะ เดี๋ยวเร็วหันหน้าหันมาก่อน
นะคะสวัสดี
แม่แม่แอนเอารถมานี่นะลูกกินเร็ว
มามามา
สวัสดีจ้ามัน
ๆแม่แอนเอารถมานี่
ไม่ต้องไปกับแอนนะไม่กินข้าวมากินข้าวก่อนค่อยไป
มากินก่อนเดี๋ยวไอ้แปรมันจะกินแล้วไอ้แปรมันจะกินแล้วเนี่ย
เออกินข้าวก่อนนี
จะกิน
่
ไปไป
แล้วเร
ถ้าอยากไป็ต้องกินข้าว
ว
ทำด้วยลูก
ก่อน
ขอบคุณนะสวัสดี
เร็ว
อ้ำอู้เก่งเลย
ค่ะ
กินข้าวด้วยเร็วๆพี่แอนไม่ต้องให้ไปด้วยนะพี่แอน กินข้าว
เออนั่นแหละรีบกินรีบกินรีบกิน
ๆไปไปไปกินข้าวเร็ว
พี่แอนไม่ต้องให้ไปด้วยนะ
สองคำสองคำแล้วนี่เนี่ยตรง
เด็กไม่กินข้าวอ่ะ ดูสิ
เอออู้เก่ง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 
ไม่กินข้าวเลยอ่ะเอากินแล้ว กินแล้วน่าจะได้ไปแล้ว
กินข้าวหรือยัง
โหน่ากินจังเลย
ๆจ้า
กินกินห้าคำ
ไอ้แปรอยากจะไปด้วยนะเนี่ย
ให้กินห้าคำก่อน
สวัสดีค่ะ
แปรอยากไปด้วยเลยดูสิ
อืม
เออให้กินห้าคำนะถ้าไม่ห้าคำนี้ไม่ได้นะ
อืม ให้แปรนั่งไหน
เอ๊ะไอเปนี่เข้าเฟรมตลอดเลยน้องน้องเปเนี่ย
นั่งข้างหลังเนาะ
โอ้ยแต่เขาเลย
เออ อ่ะนะก็เป็นลูกหลานเรานะคะ เอฟ ซีดูแลกันไป
สวัสดีค่ะ
เคี้ยวด้วยเคี้ยวเคี้ยว
นะ มีหลานคนเดียวก็ว้าวุ่นทั้งโคกหนองนาเลยนะคะ
ข้าวก่อนไป
อืม
เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อนเคี้ยวแล้วก็
โรงเรียน
อ้าว
กลืนด้วย
ทำไมมันมืดจังเลย
เอาตรงไหนเอาตรงไหน ตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวมือเปื้อนลูกไม่เอา
เดี๋ยวมือเลอะ
เดี๋ยวมือเหม็นนะ
อืมมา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 ค่ะ
เดี๋ยวมือเหม็นเดี๋ยวมือเหม็น
เดี๋ยวมือเหม็น
โอเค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 
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มาเด้อมาเด้
โอเค เห็นแล้ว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 
อ
เมื่อ
กินข้าวเนี่ย
เอออย่าจับอย่า
เมื่อ
มื้อเช้า
จับมือเลอะมือเลอะ
คืน โอ้ยเมื่อคืนก็มีความสุขมากเลยไอ้เปรี้ยวเมื่อคืน
ไหนอ่ะ โอเคโอเคอ่า
ป้าแอนป้าแอนหนูอยากดูหนังคิงคองเออป้าแอนจะดูหนังเอ่ออินเดีย
อืมนี่ไงมันมีแล้วเนี่ยเนี่ย
เอ้า เราจะทำยังไงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะงั้นดูกิงคองก็เอาโทรศัพท์ป้าแอนไปดูแล้วกัน
ค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
อุ๊ยทำไมป้าแอนเป็นคนใจดีอย่างนี้อ่ะ
อืม
พูดเป็นด้วยเนาะ
กินแล้วจะ
พูดเป็นด้วยเนาะ
โหอันนี้น่ากินมากเลยอ่ะ อ้ำอ้ำคำโตๆเลย
อ้าว
โอ้
อื้อหือสุดยอดเลยคำโตโต
แล้วดูนะก็มานอนตรงนี้ด้วยนะ มานอนตรงแขนตรงนี้
เออหมุนแขน
ก็เลยบอก เอ๊ะจะดูหนังรู้เรื่องไหมเนี่ยมานอนด้วยกันใกล้ๆจะดูหนังรู้เรื่องไหมอีกคนหนึ่งดูอินเดียอีกคนหนึ่งดูกิงคอง แล้วก็ถ่ายส่งไปให้ป้าวารีดูป้าวารีอู้มันเขี้ยวจังเลย
ลุงเสือก็อยากกินนะเนี่ย
เบดาก็อยากกินเหมือนกันนะ
แปรถอยไปแปรถอยไป แปรถอยไป
แอน
นะ
แปรมานี่มานี่แปรมานี่อ่ะอ่ะแปรมากินนี่แล้ว
อันนี้รุ่นอะไรนะ
อ่ะมากินนี่แปร
โป้ไหม
Oppo
ไม่ใช่โอโป้วีโว
vivo
รุ่นเดียวกับค่อยนี่แหละ
รุ่นอะไร
คลิปนี้
เนี่
รุ่นอะไร
นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้
ยรุ่นอะไรวียี่สิบเก้า
วียี่สิบเก้า vivo วี
นะคะสวัสดีค่ะ
ยี่สิบเก้า
วันนี้เสือจะไป
อะไรนะ
สวัสดีค่ะ คุณภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณค่ะ มามามา
นะคะญาติที่ไปตลาด ได้แล้ว
แปรก็อยากกิน
แปรอยากกินอีกโอ้ยแปรเนี่ย
แม่ดาก็อยากกินนะ
ไปตลาดได้แล้วคุณยูโร
แม่ดาก็หิวเหมือนกันนะเนี่ย
ไปตลาดภูเรือคำค่ะไม่ไกลค่ะแปดนาทีก่อนค่ะ
ให้แม่ดากินด้วยไหม
พาลูกข้าวเหนียวนะคะย่าไปซื้ออะไร
กินแหน เอาจ้ำน้ำก็ได้
มันลดลงแล้วมันมีรุ่นใหม่มา
จ้ำน้ำนี่ก็ได้เนาะ
ขออภัยคุณผู้
แล้ว
เอาจิ้มอย่างเดียว
ชมนะครับพอดีไม่ได้ดูกล้อง
เออเออ
มันมีรุ่นของย่ามาทับแล้วไง
ไม่กินไข่จิ้มแต่น้ำ
คอยเห็นกล้อง
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
อืมเดี๋ยวรถมาแล้ว เดี๋ยวไม่ทันรถนะ
อ้าว
อืม
เนี่ย
น้อยพูด
อ่ะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะค
เอารีบกินรีบกินอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งเออ
เมื่อกี้เนี่ยแม่ถินเห็นแม่ถิน
ะขอบคุณเอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะ
โอ้ยวันนี้ดีมากเลยวันนี้
สวัสดีค่ะ
แม่ถิน